วันนี้เรียกลุงแท็กซี่ไป ขึ้นรถ ไปจุดมุ่งหมายสักที่หนึ่งใช่ไหม แล้วก็ หนูคือหนูอะรู้สึกว่าถ้าขึ้นทางด่วนอะ มันคุ้มกว่าแบบบวกลบระยะทางแล้วก็บวกค่าทางด่วนเนี่ยมันถูกกว่าการที่อยู่ข้างล่างแล้วรถติดแล้วก็ถึงช้ากว่าด้วยแต่ขึ้นทางด่วนอะเร็วอ่ะหนูก็เลยบอกเขาว่า ขึ้นทางด่วนเลยค่ะ ก็แบบว่าโอ๊ยไม่ต้องขึ้นหรอกทางด่วนก็ติดเหมือนกันนี่ก็เลยแบบว่า ออมแบบเชื่อเชื่อเออเชื่อเพราะว่าเขาเป็นคนขับรถหนูเชื่อไปหมดแหละโอเคไม่ขึ้นก็ได้ค่ะแล้วก็ โอเคไม่ขึ้นก็ได้ แล้วเขาถามว่าขึ้นไปไหนอ่ะรีบเหรอหนูก็บอกว่าก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นแบบเออจริงๆก็คือไม่ได้รีบขนาดนั้นแต่ก็แบบกลัวรถติดเฉยๆคือชอบรถติดแบบใจมันร้อน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ห้ามอวยพรว่าขอให้มีความสุขทุกวันนะคะต้องขอต้องอวยพรว่า ขอให้รถไม่ติด โอเคนั่นแหละก็เลยโอเคไม่ไม่ขึ้นทางด่วนแล้วลุงก็บอกว่าจริงๆน่ะถ้าจะไปที่เนี่ยมันมี ทางลับอยู่นะมีทางลับอ่าทางลับแบบเมื่อก่อนเนี่ยลุงเขาพาไปเมื่อก่อนแบบมีคนเคยพาลุงไปแล้วลุงก็รู้สึกว่ามันเร็วมากแล้วแบบอ๋อเหรอคะเอ่อได้หมดเลยค่ะได้หมดเลยค่ะ เผื่อมันจะเร็วจริงๆอะไรอย่างงี้โอเคก็ ลุงขับไปตอนแรกเปิด Google Map เขาว่าเปิด Google Map ตอนแรกจุดมุ่งหมายอีกยี่สิบนาที พอเลี้ยวออกทางพอเลี้ยวออกทางที่แบบ ไม่ใช่ทางปกติที่คนจะไปกันทางของลุงอะเออทางของลุง เปลี่ยนเป็นประมาณ <laughs> สามสิบนาที กว่าจะถึง แล้วคือขับไปทางนั้นแล้วก็แบบเป็นที่ที่หนูแบบไม่รู้จักเส้นทางนั้นเลยแบบออกจากแมปไปเลยแบบไม่อยู่ในตัวเลือกด้วยอะไรเงี้ยอืมแล้วก็ แต่ไปทางนั้นอะคือติดกว่าเดิมติดติดหนักมากแล้วลุงก็บอกแล้วลุงก็แบบ ลุงก็แบบเฮ้ย คนมันเริ่มรู้เยอะละ <laughs> เขาพูดเขาพูดคนเริ่มรู้เยอะแล้วเนี่ยเลยรถรถเลยเยอะเลยเห็นไหมรถติด ก็คือแบบคนรู้ทางลับของลุงเยอะละ